คลิปนี้มีสมเด็จสังฆาฏิมีหูนะครับ พิมพ์ทรงบางขุนพรหม มีคราบกุเก่าๆด้วยนะครับ นี่เป็นการตัดลักษณะบางขุนพรหมเลยครับ พิมพ์พิมพ์นี้จะมีที่บางขุนพรหมอย่างเดียวนะครับ นี่ดูวงแขนนะครับ วงแขนจะ คมนะครับ เส้นจะคมเลยนะครับ ดูขอบข้าง เป็นการตัดที่แบบคลาสสิกมาก นะครับ นะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นรอยรูพุนด้วยนะครับ รูพุนคล้ายๆเป็นรูเข็มรู ที่เป็นลักษณะ เม็ดดำๆนะครับ คล้ายๆรูเข็มเยอะแยะไปหมด นะครับ นี่จะมีคล้ายๆตายางจะเป็น สีออกม่วงๆนะครับ นี่ด้านตรงนี้ก็มี ด้านหลังก็มีนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านบน การตัด คลาสสิกมาก นะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยเลยครับ มีคราบกุเดิมๆ ผมก็ตีเป็นบางขุนพรหม นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์สังฆาฏิมีหูนะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ดู นี่ครับ คราบเขาเรียกว่าคราบฟองเต้าหู้เนาะ นี่ดูความคมชัด ดูเกจยาวนะครับ พิมพ์นี้ เกจจะยาวแล้วก็เอียงไปทาง ด้านขวาขององค์พระนะครับ หรือด้านซ้ายของเรา เนาะ ดูเส้นบังคับพิมพ์ครับ คมมากนะครับ นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์แล้วก็มีคราบกรุ คล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับ นี่ครับ คราบกรุเดิมๆ นะครับ ดูด้านข้างกันนิดนึง นี่ครับ ด้านข้างก็ มีเมล็ดขาวๆเป็นเม็ดเม็ดขาวเม็ดดำด้วยนะครับ อันนี้รูพุน เห็นไหมครับ มีรูพุน ตามขอบ อันนี้คล้ายๆหมึกนะครับเนี่ย คล้ายๆหมึก เห็นไหมสีม่วงๆนะครับ สีม่วงๆนี่ก็เหมือนกันนะครับ ด้านด้านหลัง แต่ว่าจางหมดแล้วนะครับ นี่ครับ มีคล้ายๆหมึก มีคราบกุเดิมๆนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เผื่อท่านสนใจนะครับมีท่านใดสนใจ ถือว่าไม่แรงนะครับพระสวยขนาดนี้ แล้วก็พิมพ์ทรงขนาดนี้นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถต่อรองกันได้ครับ นี่ครับ พิมพ์สังฆติมีหูนะครับ คล้ายๆพิมพ์ของบางขุนพรหมเนาะ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ นะครับสามารถติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ หรือว่าไลน์ไว้นะครับ ขอบคุณครับผม